โอเค พร้อมนะครับ ตอนนี้เราดึงอยู่นะครับ ให้ขบวนหน้าห่างเราไปนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะ เร่งไปเลยทีเดียวนะฮะ จะได้สนุกสนุกกันได้บ้างนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว T3 ก็ยังชื้นอยู่ดีนะครับระมัดระวังนะ
ใช้ความ smooth นะครับใช้ความ smooth เราจะไม่กระแทกกระทั้นนะครับ โอ้สวยงามมากครับสวยงามมาก T4 ครับ T4 เบรกที่150 เมตรนะครับแตะเบรก
โอ้โห ความเร็วขึ้นไปเกือบ 107เนินเข้ามาเหลือ 122สีดำข้างหลังหลุดหายไปแล้ว GLE
พี่ๆที่ขับ GLE และ GLS นะครับ มวลน้ำหนักรถ ก็จะค่อนข้างเยอะนะครับในโค้งอาจจะรู้สึกอึดอัดไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราขับ GLC มาแล้ว แต่เราก็จะสามารถเอาคืนได้ช่วงทางตรงนะครับด้วยพละกำลังของตัวรถนะครับ อย่างที่บอกไปครับความสนุกความท้าทายนะครับการขับพื้นเปียกการขับรถใหญ่ๆหนักๆนะครับคือการบังคับรถยังไงก็ได้ให้มันไปเร็วโดยที่เป็น smooth ไม่มีเสียงยางนะครับ T12 นะครับเบรกหนักนะครับ T12 ลงเนินเบรกหนัก ช่วงทางตรงตรงนี้รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึง โอเคมากันแล้วนะครับไปต่อไป
ดำหายไกลมาก
เขาไม่ไหวไง เขาเปลี่ยนจากรถเล็กขึ้นไปรถใหญ่
ออกทีหนึ่งมาละเร่งมาได้เลยลอดใต้โครงเหล็กทัสนะครับ GLC คลายพวงมาลัยไว้นะครับ โอเคมาเร่งมา P3 นะครับเตรียมตัวเบรกหนักนะครับ P3 เตรียมตัวเบรกหนักนะครับ ออกจาก P3 มานะครับค่อยๆคลายพวงมาลัยดีครับดีครับโอเคค่อยๆคลายพวงมาลัย
เออ หน้าแซงชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไปแซงทำไมเลยเฮีย
เอามาไปกันต่อครับ
มันเนี่ยมันหน้าแซงมากอะกำลังเรียก
ไม่เป็นไร
กำลังแซงเลยกำลังแซงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวังระวังเขาขับไม่ได้เฮีย
ตอนนี้ข้างหลังครับผมมองจากกระจกหลังไปแล้วเนี่ยเหมือน
มึงจะไปแซงทำไม
เออก็มัน
พยายามหาทางแซงกันแล้ว
สัญชาตญาณอะอยู่มันต้องแซงดีวะคันหน้ามันช้าต้องแซง
ไม่ได้อยู่ในไลน์ด้วยนะดูดิ ใครวะ
พยายามกดดันเพื่อนที่อยู่ข้างหน้านะครับ โอเคครับรอบนี้เราจะกลับเข้าพิทนะครับเพื่อทำการสลับรถนะครับ
อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับ พอแทร็กชื้นๆเปียกๆแบบนี้นะครับเราเพิ่มความห่างจากคันหน้าอีกสักนิดนึงนะครับจากของเดิมถ้าจากประมาณสัก3คันรถก็ขยับเป็น5คันรถนะครับในบางช่วงที่เร็วๆ
แม่ง ติดฟิล์มเป็นโลโก้อย่างเงี้ยน่ารำคาญมาก
อะไรเหรอ
โลโก้ฟิล์มกรองแสง
ออกไปอันแรกนี่ก็คล้ายๆ formation lap นะครับหรือ warm up นะครับเพราะว่าทั้งยางทั้งเครื่องทุกอย่างมันยังค่อนข้างเย็นแล้วก็ชื้นอยู่นะครับ บางช่วงของสนามก็ยังมีน้ำขังนิดๆนะครับบนผิวๆ มันไม่แปลว่ามันจะลื่นพรืดพราดนะครับแต่ว่ามันแปลว่ามันจะสลับกันนะครับบางทีก็มี grip บ้างบางช่วงก็ไม่มี grip นะครับ ระบบต่างๆในรถก็อาจจะทำงานช่วยเราเป็นบางช่วงนะครับ เอาเป็นว่าครึ่งรอบแรกนะครับเรา ค่อยๆนะครับค่อยๆไปกันก่อนนะครับ ให้คุ้นเคยกับ เรื่องของความชื้นกับผิวแทร็กตอนนี้ก่อน จุดเบรกนะครับเราจะพิจารณาตามความเร็วนะครับที่เราส่งรอบนี้เราวิ่งช้าๆนะครับแล้วก็ตรงยูเทิร์นนะครับตรงนี้ผมจะเลี้ยวให้กว้างกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ตรงยูเทิร์นนะครับผมจะเลี้ยวให้กว้างกว่าเดิมเล็กน้อยอาจจะไม่เข้าไปชิดกับ apex มากนะครับให้ล้อหน้านั้นบิดน้อยหน่อยนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งวิธีนะครับที่เวลาวิ่งใน track ที่ค่อนข้างชื้นหรือค่อนข้างเปียกนะครับ จากโค้งยูเทิร์นนะครับเราขึ้นไปโค้ง4ตรงนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สิ่งที่ควรระวังตรงโค้ง4ก็คือจังหวะที่เริ่ม turn in นะครับ ใน track ชื้นๆแบบนี้นะครับช่วง turn in ต้องค่อนข้างแม่นนิดนึงนะครับจะไม่สังเกตนะครับรถนำนะครับ speed ตัวนี้เราแทบไม่ต้องเบรกด้วยซ้ำไปนะครับเริ่ม turn in ช้าๆครับค่อยๆโน้มเข้าไปหา apex นะ เอาออกมันจะออกมาพอดีนะครับสิ่งที่ควรระวังก็อย่างที่คุณปีเตอร์บอกไปแล้วนะครับขอบ curve นะครับ ขอบ curve เนี่ยจะค่อนข้างลื่นเลยนะครับถ้ามีฝนแบบนี้ การควบคุม บริเวณ ส่วนที่เป็น sector 3นะครับของสนามช้างเริ่มตั้งแต่โค้ง6โค้ง7โค้ง8โค้ง9โค้ง10ไปยันโค้ง12เนี่ยเน้นเรื่องของความนุ่มนวลของพวงมาลัยเป็นหลักนะครับ อาจจะไปให้เร็วได้ดีนะครับโดยเฉพาะกับสภาพพื้นผิวแบบนี้นะครับพวงมาลัยต้องค่อยๆเลยนะครับ soft hand นี่นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับขอบขาวฟ้านะครับ พูดง่ายๆว่าอย่าไปปีน curve นั่นเองนะครับในสภาพแบบนี้ถ้าแห้งๆไม่มีปัญหาครับ บนโค้ง9มานะครับตามด้วยโค้ง10นะครับ โค้ง10ที่ชื้นนี้พยายามกอด apex นานหน่อยครับที่โค้ง11จะได้ไม่ต้องเลี้ยวเยอะครับ โอเคเนียนๆเลยนะครับ รอบแรกกำลังจะครบแล้วนะครับโค้ง12ครับ โค้งนี้ถ้าตัด apex ไปเนี่ยเจอของลื่นแน่นอนครับกลาง apex ฉะนั้นเราแค่ไต่ไปก็พอครับ ความแม่นยำเน้นความนุ่มนวลนะครับผมจะเริ่มเติมความเร็วนะครับในรอบ2ขึ้นแน่นอนครับเราก็ต้องขยับจุดเบรกนะครับ น้ำหนักเบรกครับเราใช้ หนัก นะครับ ค่อยๆคลายแล้วหันหัวเข้าไปครับตัวนี้ไม่ตัดนะครับไม่ตัด curve ถูกลายเนี่ยมันจะบานมาเกือบๆข้าม curve พอดีแต่ไม่ข้ามครับ มาลองดูนะครับถ้าเราไปได้ดีเราก็อาจจะกลายเป็น Rain Master คนใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ มาดูอีกทีนะครับโค้ง3เราจะเริ่มเบรกตรงที่เราตั้ง pylon มาให้ครับค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่ม turn ปั๊บเราค่อยๆคลายเบรกใช้วิธีการ trailing ไม่ต้องชิด apex มากนะครับให้องศาพวงมาลัยมันน้อยๆครับ ถ้าเป็นแบบแห้งๆเราก็ชิดได้เลยนะครับสำหรับโค้งที่3มาครับจากซ้ายมาขวา ความเร็วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราแตะเบรกเพื่อสร้าง step นิดนึงนะครับแตะเบรกแล้วเริ่ม turn ครับ ระวังนะครับมีลื่นๆนะครับมีลื่นๆนิดหน่อย อย่าลืมเบรกแน่นๆครับที่โค้ง5ครับทำทุกอย่างให้ smooth เลยครับ turn in ให้ smooth ไม่เหยียบขอบ curve ครับ มี control แค่พวงมาลัยกับคันเร่งเท่านั้นครับ โค้ง6ต่อเนื่องโค้ง7ครับไม่กระชากนะครับ สวยงามครับด้านหลังดีครับ โอเคโค้ง8เบรกแน่นๆครับไม่กระแทกเบรกครับเบรกแน่นๆคลายเบรกพร้อมกับ turn in เข้าไป ขอบครับไต่ขอบได้นะครับแต่ไม่ปีนครับ
ลื่นเลย
ฮะ
ลื่น
ลื่นเลยดิ
9เช่นเดียวกันครับ smooth smooth ครับนั่นแหละครับสวยงาม ดีครับโค้ง10นะครับโค้ง10กอดเยอะหน่อยครับกอดนานๆหน่อยกอด curve นานๆหน่อยแล้วค่อยคลายออกมาเพื่อตรงเข้าโค้ง11ครับ โอเค รอบนี้นะครับกลับเข้า pit ครับรอบนี้กลับเข้า pit นะครับเตรียมตัวสลับรถพร้อมคนขับ สลับรถพร้อมสลับคนขับนะครับ